คลิปนี้มาอยู่กันที่สถานีคลองตาคตนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถ เข้าจอดนะครับที่คลองตาคตนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นขบวนสองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้เป็น แนวของรางประธานอันเดิมนะครับ ไม่ใช่ขบวนสองห้าสี่นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ แต่ใช้ปู่ จี เค ทำขบวนแน่นอนครับ เหมือนรถบรรทุกหินนะครับ เอาละครับ ปู่คำรามนะครับ โอ้ไฟสว่างจริงครับ ปู่สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นขบวนสองห้าสี่นะครับ ก็มันเป็นรถบรรทุกหินนะครับ ตามเวลาคาดว่าน่าจะไป หลีกกับทักษิณารัฐสามหนึ่งที่สถานีนครชุมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ